แล้วไปถามเรื่องของคุณซาร่าที่บอกว่าคุณดาริยังเนี่ยไปอยู่กับภรรยาก็คือคุณซาร่าตรงนี้คุณซาร่าจะโดนข้อหาฐานให้ที่พักพิงหลบซ่อนหรือเปล่า อันนี้น่าคิดนะคะทาง DSI ก็บอกว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ของ DSI ไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สน.ที่เกิดเหตุคือที่สน.บางพลัดค่ะคุณซาร่าอาจจะโดนไปด้วยเพราะว่าให้ที่พักพิงให้ที่อยู่นะคะในฐานะสามีภรรยากันส่วนทรัพย์สินเงินทองเขามีเยอะไหม
อืมครับ เออครับ เออ
ดาริยังเนี่ยคือถ้าเกิดเขาโกงไปจริงๆหรือเขาเอาเงิน Forex 3D ไปเนี่ยน่าจะรวยอื้อซ่าเลยนะ
อืมครับ
ตรงนี้เดี๋ยวต้องไปพิสูจน์ค่ะไปดูเรื่องคดีฟอกเงินด้วยว่าเส้นทางทางการเงินเขาไปไหนเข้าไปถึงคุณซาร่าหรือเปล่า
เออ
ถ้าคุณซาร่ารับไปหรือว่าเอาเงินไปโอนไปถ่ายเทให้คุณซาร่าอันนี้คุณซาร่าน่าจะมีความผิดไปด้วยค่ะแต่ไม่ขอเปิดเผยคือตรงนี้ยังไม่ทราบนะคะเบื้องต้น ตำรวจบอกว่าคุณซาร่าไม่เกี่ยวกับคดี Forex 3D ในทุกกรณีนะคะแต่เรื่องเส้นทางทางการเงินนั้นก็เดี๋ยวต้องตรวจสอบกันต่อไปค่ะแต่ตอนนี้คุณซาร่าก็ถือว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องของคดีความแต่อย่างใดนะคะนอกจากว่าในเรื่องการให้ที่พักพิงเท่านั้นเองค่ะส่วนในภาพใหญ่เลยของ Forex 3D ไปถึงไหนกันแล้วเห็นเงียบๆก็มีคนดังเยอะค่ะที่โดนกันไป15คนคุณดาริยังให้การปฏิเสธทุกข้อหาค่ะ15คนก็เหมือนกันค่ะไม่มีใครยอมรับสักคนเขาก็ปฏิเสธกันหมดเลยส่วนเรื่องของคุณปราบประดลสุวรรณบางตอนนี้ได้มีการแจ้งความไปแล้วได้มีการสรุปสำนวนไปแล้วว่าเขานั้นมีความเกี่ยวข้องในคดีฟอกเงินค่ะแต่ยังไม่สรุปออกมาว่าผลเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องรอสอบปากคำเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวว่าจะเสร็จประมาณเดือนนู่นมีนาคมนู่นค่ะน่าจะออกมาหลายๆคนเพราะว่าเส้นทางทางการเงินนั้นพัวพันเกี่ยวโยงกันเต็มไปหมดละค่ะในกลุ่มในแก๊งนี้10กว่าคนเนี่ยนะคะเดี๋ยวรอสอบพยานอีก20คนน่าจะชัดเจนมากขึ้นตอนนี้ไล่จับกันไปก่อนค่ะ
อื มครับ เออ อ๋อครับ อื ม เออครับ เออ อืม อื มครับ โอ้ เออ อืม ครับ อ๋อ เออครับเรื่องเงินนะครับสำหรับคนที่แบบว่ารวยแล้วก็เป็นคนสวยคนหล่อเป็นดารา
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง